มาทำความรู้จักกับ 12 ตัวละครใหม่ของ Nodkrai ตัวละครไหนธาตุอะไร อาวุธอะไร gameplay ประมาณไหน และจะเข้า patch ไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักชื่อ แล้วก็ค่อยๆ ไล่กันไปทีละตัวละครเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตตัวละคร Nodkrai กัน ในที่สุดครับ Official ก็ได้ประกาศมาเรียบร้อยแล้วกับ list ของตัวละคร Nodkrai Song of Waking Moon Teaser นะครับทำให้เราเนี่ยได้เห็น list ของตัวละคร Nodkrai เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงทำความรู้จักกันทีละตัวเลยครับ
Hey kid, that headpiece of yours is pretty unique. Who designed it? Could you hook me up?
มาเริ่มกันที่ตัวที่ 1 กับ Ineffa ครับ Ineffa เนี่ยเรียกว่าแม้ว่าเขาจะเป็นตัวละคร Nodkrai แต่ว่าเขาเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ patch 5.8 ครับ โดย Ineffa เนี่ยจะเป็นตัวละครไฟฟ้า 5 ดาวถือหอก และเขาก็เป็นหุ่นยนต์ด้วย ตัวละครนี้ผมจะไม่ลง detail รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเลยครับเพราะเพื่อนๆกำลังจะได้เจอเขาเร็วๆนี้แล้ว ทาง Official ประกาศอย่างเป็นทางการวันที่ 30 กรกฎาคมนี้กับ patch 5.8 ครับ
Annihilation mode.
คำเตือนตั้งแต่ตัวละครที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ Official เนี่ยประกาศมาเพียงแค่ชื่อกับหน้าตาตัวละครเท่านั้น พวกอาวุธธาตุความสามารถต่างๆ patch ที่จะลงเนี่ยจะเป็นการคาดการณ์ล้วนๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกัน มาต่อกันที่ตัวละครที่ 2 ครับ เมื่อเปิด patch 6.0 ขึ้นมานะครับผมเราจะได้เจอกับพ่อหนุ่มหล่อคนแรกครับ กับชื่อที่ยาวมากเลยของเขากับไคลิวชูโดมิโลวิชฟรินหรือเรียกชื่อเขาง่ายๆว่า Flins นั่นเองครับ โดย Flins เนี่ยถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละครเปิด patch ของ 6.0 เลยครับ โดยจะเข้าวันที่ 10 กันยายนนะครับสำหรับ 6.0 หรือว่า Nodkrai และ Flins เนี่ยเขาจะเป็นธาตุไฟฟ้า 5 ดาว อาวุธของเขาเนี่ยจะเป็นหอกครับ โดยเขาเนี่ยจะมาจากกลุ่มป้อมปราการหรือว่า Lightkeeper นะ โดยความสามารถของ Flins เนี่ยเขาก็มี leak ออกมาเยอะมากๆครับ บอกว่าตัวละครนี้จะเป็นตัวละครสาย Lunar Charge เป็นตัวละครที่เล่น combo ได้ดี อย่างกับตัวละคร Ineffa แบบนี้ และตัวละครในกลุ่ม 6.0 เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะเติมปฏิกิริยาว่าคำว่า Luna Luna กันไปเยอะมากๆเลยนะครับ และ Flins ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ใครที่รอพ่อหนุ่มตัวสูงอยู่นะครับผม โอ้โห อันนี้น่าจะบาดใจหลายๆ คนเลยครับ
I'm afraid you have the wrong person. Now, be gone.
มาต่อกันที่ตัวละครที่ 3 ครับกับ Lauma อีกหนึ่งเทวทูตแห่งป่าพงไพรนะครับผมมาจากเผ่าที่เคยบูชาพระจันทร์มาก่อน โดย Lauma เนี่ยได้ถูกเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วด้วยในโปรแกรมพิเศษ 5.8 และก็มาเน้นย้ำในวิดีโอตัวนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมทำให้เรายิ่งมั่นใจเลยครับว่า Lauma เนี่ยจะเป็นตัวละครของ Nodkrai ที่เข้ามาเป็น Playable แน่นอน เห็น vision อย่างชัดเจนครับโดยตัวละคร Lauma เนี่ยจะคาดว่าเป็นตัวละครธาตุไม้ 5 ดาว และก็เป็นสื่อเวทครับโดย gameplay เบื้องต้นของ Lauma ที่หลุดออกมานะครับเขาว่ากันว่า Lauma จะเป็นสาย Lunar Bloom ครับมี Lunar Charge ไปแล้วก็จะมี Lunar Bloom ด้วย เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาในอนาคตเนี่ยก็จะเติมคำว่าลูน่าไปแบบนี้นะครับ มารอติดตามกันครับว่าปฏิกิริยามะเฟืองพิเศษ มะเฟืองจันทราแบบนี้ เขาจะมีลักษณะพิเศษอย่างไร แล้วเขาก็คาดการณ์ว่าจะสามารถใช้เล่นกับมะเฟืองของนิโลได้ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ โดย Lauma เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะเข้าใน patch 6.0 part 2 หรือวันที่ 30 กันยายนนั่นเองครับ
Oh, pale white frost moon, I, your loyal emissary and scion of Hyperborea, beseech you to cast down your gaze from the celestial dome above. May your gentle tears pierce the frigid night and grant us, the forsaken and forgotten, your guiding light.
4. น้อง Aino ในวิดีโอ 5.8 นะครับ ในความฝันของ Ineffa เนี่ยจะมีน้องผมสีชมพูอยู่ 1 คนครับ และในวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดเราก็จะได้เห็นน้องแบบเต็มๆครับ เป็นคนมาเปิดเจ้าวิดีโอตัวใหม่นี้เลยครับผม มาเรียก Varka ว่าคุณลุงคุณลุงแบบนั้น ซึ่งน้อง Aino นะครับผม ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละครดาบใหญ่ธาตุน้ำ4ดาวครับ และเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เขาจะมานำเรื่องของปฏิกิริยาตระกูลลูน่าให้เรา และคิดว่าจะเป็นตัวละครแจกฟรีในช่วง 6.0 ด้วยครับ feel เหมือนน้อง Kachina แบบนั้น อันนี้ก็จะแบบเป็นตัวละคร 6.0 มาช่วยแนะนำ mechanic ต่างๆ ที่เป็น mechanic ลูน่าตอนที่เราเอาไปใช้ในการสำรวจโลกด้วยครับ โดยน้อง Aino นะครับเขาจะมาจาก Clink Clank Crumb Cake Workshop นะครับผม อันนี้ก็คือชื่อเวิร์กช็อปสุดน่ารักของเขา Clink Clank Crumb Cake ซึ่งน้องเนี่ยน่าจะทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ ก็รอติดตามแล้วก็เจอน้องได้เลยนะครับใน patch 6.0 คาดว่าจะเข้ามาเป็นตัวละครเปิดเหมือนกันครับ
Mister! Nefer's starting her story already!
<laughs> Thanks for the heads up.
ถัดมาครับ ในฉากของที่ Clink Clank Crumb Cake Workshop ตัวนี้นะครับผม เราจะได้เจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ตาเป็นประกายดาวแบบนี้ครับ ชื่อของผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า Jahoda โดย Jahoda เนี่ยเราไม่มีข้อมูลอะไรเป็นพิเศษเลยครับ ยังไม่ทราบถึงอาวุธ หรือว่าธาตุอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่การคาดเดาของผมเนี่ยน้องอาจจะเป็นธาตุไฟ และเขาอาจจะเป็นหัวหน้าเวิร์กช็อปแห่งนี้ แล้วก็มีความสนใจในเรื่องสิ่งประดิษฐ์ เพราะว่าในวิดีโอเนี่ยเขาก็สนใจที่เขาของ Durin เหมือนกัน ถามว่าเขาแบบนี้สร้างยังไงสร้างมาจากไหนอะไรแบบนี้ครับ ซึ่ง Jahoda เนี่ยมีข่าวออกมาครับว่าเขาอาจจะเป็นตัวละครที่อยู่ใน patch ประมาณ 6.1 หรือว่า 6.2 หาก Jahoda เนี่ยอยู่ใน 6.1 ตัวละครถัดไปของเราจะอยู่ใน 6.2 และถ้าเกิดว่า Jahoda เนี่ยอยู่ใน 6.2 ตัวละครถัดไปครับอย่าง Durin นะครับผมก็จะอยู่ใน 6.1
Oh, the moon's a long way off. We might go hungry, but at least we have plenty of time. Huh?
ดังนั้นเรามาต่อกันที่ตัวละครที่ 6 อย่าง Durin กันครับสำหรับ Durin นะครับตามข่าวเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นธาตุไฟ 5 ดาว และก็ถืออาวุธเป็นดาบเล็กครับโดยข่าวหนาหูบอกว่า Durin น่าจะเป็นตัวละครอยู่ในช่วงประมาณ 6.1 นะครับเขาเนี่ยเป็นอดีตมังกรน้อยที่ถูกแปลงร่างแล้วก็พัฒนามาเป็นร่างของมนุษย์แบบนี้ ถูกสร้างด้วยตัวของอาเวโดนั่นเองครับโดย Durin เนี่ยถูกคาดการเอาไว้นะครับมีข่าวออกมาว่าเขาจะเป็นตัวละคร off-field ที่เป็น big support ตัวหนึ่งของเกมครับ เน้นย้ำคำว่า off field แล้วก็เน้นย้ำคำว่า Big Support ครับ ตัวละครนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละคร sup ชั้นดีของ Nod-Krai และก็ไม่ได้ถูกจำกัดเพียงแค่ปฏิกิริยากลุ่มลูน่าด้วย เขาว่ากันว่า Durin เนี่ยจะยังสามารถ buff ไปยังตัวละครเก่าๆได้ ซึ่ง Durin เนี่ยถูกวางแผนเอาไว้ว่าจะเป็นตัวละคร sup ที่จะมาทำหน้าที่แทนตระกูลอย่างเช่นเชียงหลิง หรือว่า Bennette ในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่นะ ด้วยความที่ Durin เนี่ยก็ไม่ใช่คน Nod-Krai โดยเนื้อแท้อะไรแบบนี้เนาะก็ไม่จำเป็นต้องทำปฏิกิริยาลูน่าก็ได้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นรอติดตามเลยครับสำหรับ Durin ช่วงประมาณ 6.1 หรืออาจจะ 6.2 แถวๆนี้ครับ
Hey kid, that headpiece of yours is pretty unique. Who designed it? Could you hook me up? <gasps> In that era, there was no boundary between life and death.
7 Nefer อีกหนึ่งตัวละครนะครับที่หน้าตาเนี่ยเฉี่ยวคมสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่ง Nefer เนี่ยจะกลายมาเป็นตัวละครธาตุไม้นะครับ คาดการณ์ว่าจะเป็น 5 ดาวด้วย และ Nefer เนี่ยเป็นคนจากซูเมรุครับ จากทรงผมหรือว่ารอยสักตรงบริเวณตาแบบนี้ครับ ก็จะให้ feel แบบไอซิสอะไรอย่างนี้ทุกคน เป็นแม่งูพิษแห่งทะเลทรายแบบนั้นครับ ซึ่งตัวละคร Nefer เนี่ยเขาคิดว่าจะเป็นตัวละครเล่นได้ในช่วง patch 6.4 ครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
You didn't come here for the story, did you?
Huh. Finished already, huh?
No. It's just a greater storyteller than myself has come.
และมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อที่หลายๆ คนรอคอยครับ กับวาก้านั่นเอง เรียกว่าเราได้ยินชื่อวาก้ามานานมากๆแล้ว ในที่สุดก็ได้เจอตัวเป็นๆแล้วครับ วาก้าเนี่ยถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นธาตุลม 5 ดาวดาบใหญ่นะครับ ซึ่งวาก้าเนี่ยเป็น Grand Master หรือว่าหัวหน้าเหล่าอัศวิน Knight of Favonius ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วกับคนปัจจุบันครับ โดยตามเนื้อเรื่องนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางมาถึงที่ mondstadt เนี่ย วาก้าเขาได้เคยนำตัวของกองอัศวินฟาวเนียสซึ่งเป็นกองกำลังกว่า 80%ของเมืองเลย เดินทางออกไปทำภารกิจสำรวจอยู่ครับ และตอนนี้เขาก็อยู่ที่บริเวณ Nodkrai และเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ไปทักทายกับวาก้ากันครับ ซึ่งแม้ว่าหน้าตาเขาจะดูหล่อแบบนี้ แต่เราเคยได้ยินเสียงเขาในเนื้อเรื่องมาแล้วเล็กน้อยนะครับผมก็เป็นผู้ชายแบบกวนๆนิดนึงนะครับ ซึ่งวาก้าเนี่ยถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็นสาย damage ในช่วง 6.5 ครับ ซึ่ง 6.5 เนี่ยก็ประมาณ 8 เมษาของปีหน้านะครับผม เรียกว่าหนุ่มแล้วก็ดูหล่อกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะสำหรับวาก้าครับ
You're right. I came here for the moon.
มาต่อที่ตัวละครที่ 9 กับเทพธิดาแห่งจันทรา Columbina ครับ ผู้บริหารฟาตุยลำดับที่ 3 ครับผม Columbina เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับ ที่จะมามีบทบาทสำคัญมากๆครับ แล้วก็ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละคร meta ตัวใหม่ของเกมด้วย โดย Columbina เนี่ยถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำสื่อเวทครับ โดยเขาเนี่ยจะเล่นได้ดีมากๆกับปฏิกิริยากลุ่มลูน่าครับ เรียกว่า 6.0 เป็น meta กลุ่มลูน่า Columbina ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนปฏิกิริยากลุ่มนี้นั่นเอง โดยตามบทบาทแล้วก็เนื้อเรื่องนะครับ Columbina เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เป็นกุญแจสำคัญมากๆ ในการต่อต้านกฎหรือว่าเงาแห่งสวรรค์ครับ และดูเหมือนว่าเขาจะหายตัวไปในบริเวณ Nodkrai ครับเหล่าฟาตุยทั้งหลายเนี่ยเขาก็ต้องมาตามหา Columbina กันในบริเวณนี้ Columbina หายไปไหนและเขาไปทำอะไร รอติดตามน้องได้เลยครับ โดย Columbina เนี่ยถูกคาดการณ์ว่าจะเข้าในช่วง patch 6.3 นะครับ ซึ่งจะตรงกับช่วงปีใหม่ของปีหน้าก็คือประมาณ 14 มกราคมครับ
In the water, the future mirrors the past. The veil of lies is slipping. Time Time is short. The moon's fall is nigh.
ถัดมาตัวละครที่ 10 ครับผม ตัวละครฟาทุยอีกหนึ่งตัวกับผู้บริหารลำดับที่ 7 มาริโอเนตหรือว่า Sandrone นะครับ ถึงแม้ว่าหน้าน้องเนี่ยจะดูนิ่งๆนะครับผม แต่เราเริ่มได้ยินเสียงของ Sandrone แล้วครับ ก็ดูดื้อไม่แพ้ตัวละครอื่นเลยนะทุกคน ซึ่งเหมือน Sandrone เนี่ยก็กำลังจะดูถูกการทำงานของพวกเหล่าบูชาพระจันทร์แบบนั้นด้วยครับ Sandrone เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ข่าวมาข่าวไปอยู่หลายรอบมากๆ แต่ว่าการที่ Official เนี่ยประกาศออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้น Sandrone มีโอกาสเป็น playable character สูงมากๆนะครับ แต่ตามข่าวที่ผมรู้มาเนี่ยเขาว่ากันว่า Sandrone จะยังไม่ใช่ตัวละครเล่นได้ในช่วง 6.0 หรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอติดตามนะครับ แบบเล่นได้แน่ๆ แต่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในช่วงแบบช่วงต้นๆ หรือว่าอาจจะไม่อยู่ในช่วง Nod-Krai แบบนั้น ข่าวเขาว่ามาแบบนี้ครับ
My lady.
The Frost Moon Scions again. <laughs> A laughably futile rebellion.
Oh, pale white frost moon.
มาต่อกันที่ตัวละครที่ 11 ครับผม กับแม่มดเอ็นหรือว่า Nicole Reeyn ครับสำหรับแม่มดเอ็นหรือว่าแม่มดนิโคของเรา ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็ง 5 ดาวนะครับ ในฝั่งของเนื้อเรื่องเนี่ย จริงๆแล้วเขาอยู่ในเนื้อเรื่องกับเราเนี่ยมาหลายรอบมากๆเลยครับ เวลาเราได้ยินเสียงแว่วเข้ามาในหัวนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยจะเป็นเสียงของแม่มดเอ็นนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องหลาย ๆ ส่วนเลย โดยแม่มดเอ็นเนี่ยเป็นแม่มดที่มีฉายาว่าผู้นำทางที่ไม่มีวันหลง นิโคเองครับเขาเป็นผู้พยากรณ์แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับทิศทางและกฎระเบียบของโลกเทเวตมาโดยตลอดทำให้เขาเนี่ยจะสามารถพูดเข้าไปในหัวคนได้เลย เพื่อที่จะนำทางคนครับ และมีข่าวหรือว่าคำใบ้เล็กๆ มาจากน้องวูฟฟี่ด้วยวูฟฟี่เนี่ยเคยพูดถึงมาดามเมดคนหนึ่งหรือว่าแม่มดคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของ Alice นะครับบอกว่ามีแม่มดคนหนึ่งเป็นใบ้ไม่ยอมพูดเลย แต่จะใช้วิธีการพูดในการพูดใส่หัวคนไปเลย ปากเนี่ยจะไม่ขยับเลยครับและถ้าเกิดว่าทุกคนดูใน PV นะหรือว่าทุกคนดูลักษณะของนิโคในทุกๆ ฉากนะครับเราจะไม่เห็นนิโคพูด แต่เวลานิโคจะพูดเขาจะส่งเสียงของเขาเข้ามาในหัวเราได้เลยครับ ซึ่งนั่นแหละครับอาจจะหมายถึงตัวของนิโค ซึ่งนิโคเนี่ยถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละครเล่นได้ในกลุ่มแม่มด และจะเข้าในช่วงปลายปลาย patch ของ Nod-Krai นะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ในช่วงประมาณ 6.6 6.7 แบบนี้ครับ
Self has come.
Now, beyond the moonlight's reach, An ancient shadow brandishes its haunting claws, taking aim at the stars.
และก็มาปิดท้ายด้วยตัวละครที่ผมเฝ้ารอมานานที่สุดเลยครับ กับแม่มดเอบ้างครับผมกับ Alice ครับผม หรือว่าแม่ของน้องคลีนั่นเอง เรียกว่าหมวกเนี่ยเกินความคาดการณ์ของผมไปไกลมากๆนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นแบบหมวกปีกแม่มดทั่วๆไป แต่โอ้โหมาเป็นโครงแบบเท่มากๆทุกคน Alice เนี่ยถูกคาดการณ์ว่าจะเป็น meta อีกหนึ่งตัวของเกมครับ โดยเขาเนี่ยคาดว่าจะเป็นธาตุไฟ 5 ดาว อาวุธเนี่ยยังไม่แน่ชัดครับ แต่ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นสื่อเวทนั่นแหละ โดย Alice เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมแม่มดขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ดูความเป็นไปของโลกเทเวตมาโดยตลอด แล้วก็ตัวของ Alice เองเนี่ยไม่ใช่คนของโลกเทเวตครับทำให้เขาเนี่ยสามารถบันทึกเรื่องราวของโลกเทเวตหรือคอยสำรวจโลกเทเวตได้ตลอดเวลา มีคนต่างโลกเข้ามา เออร์มินซุยจดจำอะไรไม่จดจำอะไรตัวของ Alice เนี่ยก็สามารถรับรู้ได้ครับทำให้ Alice เนี่ยจะมีบทบาทมากๆเลยครับในช่วง patch ของ Nod-Krai เราจะได้เจอกับ 1 แม่มด Alice แล้วก็ 2 แม่มดนิโคลซึ่งคาดการณ์ว่า 2 ตัวละครนี้ถ้าเล่นด้วยกันน่าจะเป็นคู่ combo ที่เก่งด้วยครับ ตัวของนิโคลน่าจะเป็นธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ Alice ธาตุไฟมา combo กันแบบนั้นครับ ซึ่ง Alice เนี่ยก็ถูกคาดการณ์ว่าจะเข้าอยู่ในช่วงปลายๆ patch ของ Nod-Krai เลย ประมาณแบบ 1 กรกฎาคม ช่วง 6.7 แถวๆนู้นเลยครับ
Ah, here at last. And things look even messier than last time. <laughs>
Well, Miss Alice, shall we begin?
Ah. <laughs> There's no rush, and I'd like to catch up with an old friend first. <laughs> And you, young man?
Let's part ways here.
และนั่นก็เป็น list ของตัวละคร 12 ตัวละครที่เราจะได้เจอในช่วงของ Nod-Krai นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆ โดนตัวละครไหนตกกันบ้าง ไหนขอคอมเมนต์หน่อยครับ เลข1ถึง12 เพื่อนๆ ชอบตัวละครไหนกันบ้าง ส่วนตัวผมเนี่ยแน่นอนครับ หนีไม่พ้นแม่ Alice แน่นอน รองมาของผมก็คือน้อง Durin ครับ ผมปักหมุดไว้ก่อนเลย main ผม 2 ตัวละครนี้ เพื่อนๆล่ะครับ main ตัวไหนกันบ้าง ใคร main เยอะเนี่ยก็ต้องเก็บตังค์กันเยอะหน่อยนะครับ นอกจากข่าว 12 ตัวละครนี้แล้วเนี่ยจริงๆ ก็ยังมีข่าวอื่นๆ อีกเล็กๆ น้อยๆ นะครับ อย่างเช่น มีข่าวเกี่ยวกับดอตโทเล่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวละครเล่นได้แบบนี้ หรือเร็วๆนี้จะมีวิดีโอที่เกี่ยวกับฟาตุยที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นสกาลามุชทาลิซา แล้วก็เดอะกัปตันอะไรแบบนี้อีกครั้งอ่ะก็ต้องรอติดตามเลยครับว่าวิดีโอต่างๆพวกนี้ข่าวอะไรเนี่ยมันจะหลุดออกมาอีกนะครับสุดท้ายนี้ครับคลิปนี้เน้นย้ำกันอีกหนึ่งครั้งว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไทำลายธาตุหรือว่าอาวุธต่างๆของตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ฟังหูไว้หูรอติดตามข่าวที่จะใกล้ๆถึงอีกหนึ่งทีของแต่ละตัวละครนะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับก่อนจากการขอขอบคุณ 162,649 Subscriber จากทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้ผมไปตื่นเต้นกับตัวละคร Nodkrai ต่อแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
In the water, the future mirrors the past. The veil of lies is slipping. Time is short. The moon's fall is nigh.
Next time, let's go fish blasting together.